สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือใน ช่วงวันที่ 1-15 กันยายนดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นและงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง นะคะท่านจะได้สัมผัสแน่นอนแต่จะเป็นในรูปแบบใดเท่านั้นเองจะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านเกี่ยวกับการงานหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับการเงินด้วยมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนบางท่านในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้ทำงานใหม่กับบริษัทใหม่ที่ดีกว่างานเดิมมั่นคงกว่าเดิม งานของท่านจะมีอะไรให้ท่านได้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะเพราะว่าท่านมีดวงได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวจะได้ทำงานแทนคนอื่น นะคะหรือ รับช่วงงานต่อจากคนอื่นมีงานเร่งงานแทรกงานด่วนเข้ามาให้รับผิดชอบงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นงานจะมีมาอย่างต่อเนื่อง มีมา ชนิดที่ว่าท่านแทบจะ รับไม่ไหวนะคะงานเยอะจริงๆนะ แต่งานบางงานจะมีการจำกัดเวลาในการทำงานที่ชัดเจนด้วย บางช่วงงานเก่ายังไม่จบงานใหม่เข้ามาแทนหรือต้องหยุดงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่า ท่านจะไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆวางแผนการทำงานให้ดีๆอย่าได้ประมาทการทำงานเด็ดขาดอย่าได้คิดว่าคงไม่มีงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะหากมีงานที่ท่านยังทำไม่เสร็จรีบทำให้เสร็จให้ไวที่สุดในช่วงระยะเวลานี้เคลียร์งานทั้งหมดที่มีรอได้เลยค่ะเพราะงานที่ท่านคาดไม่ถึงจะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นอีกหนึ่งช่วงที่คนมักจะนึกถึงท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการงานเป็นช่วงที่ท่านจะต้องรับผิดชอบงานเพิ่มมากขึ้นชัดเจนบางท่านจู่ๆก็มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำวันธรรมดาก็ต้องทำงานล่วงเวลานะคะวันหยุดไม่ได้หยุด หากไม่เข้าบริษัทออฟฟิศก็ต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้าน ยุ่งตลอดเวลาและยุ่งงานยุ่งและวุ่นวาย มีข้อดีค่ะในช่วงระยะเวลานี้ท่านทำงานเก่งนะคะมีพลังในการทำงานมีใช้คำว่าสนุกกับการทำงานเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยกลัวงานงานเข้ามาเถอะยังไงท่านก็เอาอยู่มีความสุขกับการทำงานแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะเบื่อหน่ายก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านมักจะคอยทำให้งานของท่านนั้นติดขัดล่าช้ามีปัญหาทำงานไม่ตรงตามคำสั่งนะคะ ส่งผลให้งานของท่านนั้นมีปัญหาและท่านต้องตามแก้ไขฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้คำพูดคำจาของท่านนะคะจะต้องเด็ดขาดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ อธิบายให้ยาวขึ้นเวลาที่ท่านจะมอบหมายงานให้ใครทำหรือจะสั่งการสั่งงานใครก็ตามคำพูดคำจาจะต้องมีความชัดเจนเพื่อป้องกันการทำงานผิดพลาดป้องกันงาน หลุดตกหล่นด้วยนะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้ระวังนะคะท่านพูดอีกอย่างคนฟังจะแปลเป็นอีกอย่างเข้าใจคนละอย่างกับที่ท่านพูดอย่าไว้ใจคนที่รับงานต่อจากท่านมาก หากท่านได้สั่งการสั่งงานใครไปแล้วก็หมั่นตามงานเรื่อยๆนะคะอย่าไว้ใจมากระวังงานที่ท่านมอบหมายให้ทำนั้นจะไม่เป็นไปตามที่ท่านนั้นได้มอบหมายให้เขาทำท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งมีคนเข้ามาจ้างงานเป็นระยะระยะนะคะเรียกได้ว่าบางช่วงจะต้องหยุดรับงานกันเลยทีเดียวท่านใดที่มีการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ดีนะคะเดินทางแล้วจะมีโชคมีลาภที่สำคัญมีคนคอยช่วยเหลือดีแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้เสมอแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยและวุ่นวายใจพอสมควรการติดต่อสื่อสารต่างๆถือว่าดีขึ้นมีโชคลาภเหนื่อยมากแต่ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะเพราะว่าท่านจะมีข่าวดีมีโชคลาภด้านการเงินอะไรที่ท่านไม่ได้คาดหวังท่านมักจะได้มานะคะรายรับเข้ามามากกว่าเดิมมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษมีดวงได้สิ่งของที่ท่านนั้นพึงพอใจบางอย่างอาจจะไม่มีคุณค่าแต่มีราคาทางอาจจะไม่มีค่าไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจขออภัยนะคะเมื่อกี้พูดผิดมีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ด้วยท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านด้านการเงินมีคนคอย support ท่านด้านการเงินเงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ก็กลับได้มาไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มาซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนค้าขายในช่วงระยะเวลานี้ถือว่ายังคงไปได้เรื่อยๆมีข่าวดีด้วยนะคะ มีผลกำไรพิเศษจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำหากท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามสุดท้ายแล้วท่านก็จะได้เงินนั้นมานะคะ การเงินจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือ ยังคงหมุนเงินได้ค่ะ เอาละมาที่รายจ่ายของท่านกันบ้าง รายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน จะมีค่านั่นค่านี่เข้ามาไม่ขาด มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะเพิ่มมากขึ้น และหากตั้งใจที่จะซื้ออะไรเป็นพิเศษ ท่านก็จะได้ซื้อ หากพื้นฐานดวงดีๆนะคะ บุญวาสนาดีๆ บางท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะได้ไม่มากนะคะ เงินจากตรงนี้จะได้มาพอได้ให้ท่านได้ชื่นใจอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ ขอให้เสี่ยงอย่างมีสตินะคะ อย่าหวังรวยนะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะว่ายังไม่ใช่ชาวลัคนาชาวราศีเมถุนนั่นเองค่ะ โดยภาพรวมการเงินก็ถือว่าหมุนเงินได้ แต่ว่าให้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะ อย่าได้ประมาท เพราะว่ารายจ่าย ในช่วงระยะเวลานี้ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะมีมาค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้าหา จะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่ท่านจะถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเอง แต่ท่านอยากจะพูดคุยด้วยจริงๆก็แนะนำให้ท่านต้องเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ หากไม่มีคู่ก็อาจจะเป็นคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ครบชีวิตคู่ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ก็เป็นช่วงที่ท่านนั้นยังอยู่ในช่วงที่พึ่งพาอาศัยกันได้ หากอีกฝ่ายหนึ่งติดขัดมีปัญหา อีกฝ่ายหนึ่งก็จะสามารถช่วยเหลือได้ในบางเรื่อง หากมีเรื่องที่ท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ท่านสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องลังเล เดี๋ยวพลาดโอกาสดีๆไปค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ ดื่มน้ำให้เยอะๆ ระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อย ระวังอาการไมเกรนกำเริบ ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ฉะนั้นพยายามดูแลสุขภาพไปด้วย ทำงานไปด้วยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ มีโรคประจำตัวต่างๆ และผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งนั้นกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคำติและชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ